สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม ยังอยู่กับช่อง YouTube SK สรติการเช่นเคยครับผม แหมวันนี้มาส่งน้ำมันครับ ไม่ได้มาหานานนะผม ขับรถเกี่ยวครับผม งานก็เริ่มบางแล้วครับ รถเกี่ยวก็เลยแวะมาเล่นกับเจ้ากล้วยหอมครับ ออกงานมาเกือบ2 อาทิตย์แล้วครับผม ก็ไม่ได้มาหาสักทีครับมัวแต่ขับรถเกี่ยวครับ ก็ขุดสระไปถมที่ครับ ไปถมทาง ตัวโคกหนองนา8 ไร่ครับ เจ้าของนาจ้างเองครับผม ไม่ใช่งบหลวงครับผม ต้องขอโทษ FC ด้วยครับผมไม่ค่อยมีเวลาเลยครับผมก็ขับรถเกี่ยวครับผม ก็ช่วงนี้ก็งานเริ่มบางแล้วครับผม มาชมเจ้ากล้วยหอมหน่อยครับผม ทีมงานสอก้านแอนกิ่งครับผม ก็ยังไวเหมือนเดิมหรือเปล่าครับ วันนี้ วิ่งกัน2 คันครับ แน่ เจ้า มิตซูเรา <laughs> งานเริ่มบางแล้วครับผมเลยแวะมา ถ่ายคลิปให้ FC ได้ดูครับผม หายไปนานเลยครับ เสียงาแกเหมาไว้8 ไร่ 70,000 บาทครับ กับงานเที่ยวต่างหากครับ
ฮะ
มันหกถังหนึ่งเด้อบอกคองเด้อ
เจ้าเสียอยู่รถ10 ล้อบ่
เอาบ่มี
มีอยู่
ม่วนไหน
มันอยู่เทิงรถเบียร์บ่มีแล้วเมื่อวานเติมเบิดแล้วมา4 ถัง
โอ้ละถังก็บักหนัก
ยังไวเหมือนเดิมครับ เจ้ากล้วยหอมเราโคมัสสุ PC 100รุ่น 5ครับผมคันนี้ อยู่ด้วยกันมาปีนี้เข้าปีที่9แล้วครับ เจอดินแข็งครับผม ดินดาน วิ่ง2 คันครับวันนี้เมื่อวานวิ่ง3ครับ อีกคันหนึ่งไม่รู้เป็นอะไรครับผม งานเกี่ยวข้าวก็เข้าครับผม งานแมคโครก็เข้าครับผม ชมการทำงานยาวๆครับผม นานๆทีได้มาหาครับ น่าจะอีกประมาณ1 อาทิตย์ก็ น่าจะหมดแล้วครับ งานเกี่ยวข้าว ยังไวเหมือนเดิมครับ ช่วงมาทำงานวันแรกเนี่ยเสียงาว่ารถจอดนานครับควันท่วมครับ ก็ทำงานได้2 อาทิตย์ก็เริ่มปกติแล้วครับผม ยังไวเหมือนเดิมครับ ก็เกี่ยวข้าวเสร็จผมน่าจะได้ถ่ายคลิป ทำ YouTube ทุกวันครับผม ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผม ช่วงหนึ่งหายไปนานครับเพราะว่าขับรถเกี่ยวข้าวครับ
พ่อใหญ่เติมน้ำมันบ่ พ่อใหญ่สิเติมน้ำมันบ่
อ๋อเอาเตรียมไว้
เมื่อวานไหนจะเกี่ยวเมื่อวานนี่
เกือบ50เมื่อก่อนเนี่ย
โอ้ หมันที่สันนี่
ลงไปเขาเบิ่งเนี่ยเอาของจริงเลย
<laughs>
เอาแล้ววะ
เอาดิ
เดี๋ยวส่งขอไล่กูนี่ว่าไล่กู
ได้50ผุนที่สันเมื่อวานนี่ อ๋อ
เอาว่าได้กู
เอาโซ่เดี๋ยวส่งให้เบิ่งดอก
นี่อยู่แม่นบ่
เดี๋ยวคอยส่งให้เบิ่ง
ลงมีกูบ่
เออ
กูตาของลูกแนวเลย นี่แม่นบ่
มีโยมีโย
โอ้ยส่งเขาแล้ว
ขอแรงๆเด้อว่าซั่น FC ว่า
พอกูเอาให้กูหลานเบิ่ง
โอ้ ไปถอยไป แน่ คนแก่อายุ60 กว่าปีครับผมยังขับรถดำได้ครับผม
ผู้เฒ่าผู้เฒ่า
62 ปีครับปีนี้ เก่าแต่แรงครับ แหมยอมใจเขาจริงๆนะครับ เขตตาลสุมใครๆก็รู้จักครับผม พ่อใหญ่เจ๊กครับพ่อใหญ่เจ๊ก <laughs> ตัวแรงครับ ตัวแรงของทีมงานผมครับผม6 สูบครับคันนี้ เครื่องยูสุครับผม เกียร์ฮีโน่เฟืองท้ายแคนเตอร์ครับผม ลูกผสมครับผม เครื่องอีซูซุครับ แม่ เจ้ากล้วยหอมเรายังจวดจัดเหมือนเดิมครับ ปีนี้ ฟันก็เริ่มกุดแล้วครับผม เวลาน้อยครับผม เดี๋ยวถ่ายเสร็จนี่ก็ต้องไปขับรถเกี่ยวครับผม ไม่ว่าจะไปรีวิว งานโคกหนองนาให้ FC ได้ชมครับผม ขุดเสร็จแล้วครับผมเหลือแค่เอาดินไปถมครับผม ยังคงเป็นตำนานครับผมสำหรับเจ้าโคมัสสุ PC 100รุ่น 5 คันนี้ครับผม เขตตาลสุมหาคันเทียบได้ยากครับผมรุ่นนี้ คันเดียวครับผมของอำเภอตาลสุมที่ยังสมบูรณ์ครับ เรียบร้อยครับ คลิปนี้ขอจบไปกับเจ้า แคนเตอร์ครับผม ออกเกียร์2ครับผม <laughs> แน่นอนครับผม ไม่ค่อยมีช็อตเด็ดเท่าไหร่ครับผม นาโคกครับนาโคก ยังทำงานมันดีครับผม ยังทำงานดีเหมือนเดิม คลิปนี้ขอจบไปกับเจ้าโคมัสสุ PC 100 รุ่น 5ครับผม อย่าขอไปเก็บงานเกี่ยวข้าวนะครับผม เดี๋ยวได้ รับชมจุใจแน่นอนนะผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม แหมแข็งครับ ดินแข็ง สวัสดีครับ